สิ่งที่เรียกว่าปริยัติหรือพระปริยัตินี่ เมื่อกล่าวโดยสรุปในพระพุทธศาสนานี่ก็หมายถึงพระคัมภีร์เรียนพระคัมภีร์ ที่มีอยู่เป็นหลักสามพวกโดยกัน คือวินัย ปิฎก สุตตันตปิฎกอภิธรรมปิฎก วินัยปิฎกนั่นเป็นเรื่องระเบียบ สำหรับ สังคม ระเบียบที่บุคคลจะพึงประพฤติต่อตนเองหรือต่อสังคมเป็นเรื่องระเบียบวินัยทั้งนั้นเลยเรียกว่าวินัยพระวินัย ส่วนสุตตันตะ นั่น คือความรู้เรื่องการดำเนินชีวิตที่จำเป็น ความรู้ในการที่จะดำเนินชีวิต ให้ดีขึ้นให้สูงขึ้น แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จำเป็นก่อน แล้วก็ มีเลยขอบเขตที่จำเป็นไปก็มีบ้าง เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่กล่าวไว้มากกล่าวไว้ แก่บุคคลจำนวนมาก ไม่ ไม่จำเป็นสำหรับบุคคลนี้แต่จำเป็นสำหรับสำหรับบุคคลพวกอื่นก็มี ไม่เกินไปสำหรับคนพวกนี้แต่เกินไปสำหรับบุคคลพวกอื่นก็ยังมีนั่นจึงมีมากมีมากเหลือประมาณ ข้อความที่เป็นความรู้เรื่องการดำเนินชีวิต ทีนี้เรื่องทีนี้อภิธรรมปิฎกก็เป็นความรู้ประเภท ที่เดี๋ยวนี้เรียกกันว่า ปรัชญา เป็นความรู้ชั้นละเอียดชั้นลึกเกี่ยวกับจิตวิทยาเกี่ยวกับตรรกวิทยา รวมอยู่ด้วยหลายอย่างหลายประเภท เมื่อเอามา พิจารณาดูทั้งหมดทั้งสิ้นแล้ว อยู่ในลักษณะที่ เกินจำเป็นสำหรับคนธรรมดา เรียกชื่อว่าอภิธรรม ก็สมแล้ว อภิแปลว่ายิ่ง ใหญ่ให้เกิน คนธรรมดา ไม่จำเป็นจะต้องรู้เรื่องอย่างอภิธรรมนั่นก็ได้ แต่ถ้ารู้มันก็มีประโยชน์เหมือนกัน แต่ถ้าพูดว่าจำเป็นมันก็ไม่จำเป็น เราจึงมีความรู้ที่เหลือหรือเกินความจำเป็นอยู่อีกชุดหนึ่ง เรียกว่า อภิธรรมหรือปรมัตถ์ เลยได้สิ่งที่จะเรียนจะรู้กันเป็นสามพวกคือวินัย เรื่องระเบียบที่จำเป็นสุตตันตะเรื่องความรู้ดำเนินชีวิตที่จำเป็น อภิธรรมความรู้ซึ่ง สูงสุด เกินกว่าที่จำเป็น นี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่าปริยัติ สำหรับการเรียนรู้ ที่นี่ก็มาถึง หมวดปฏิบัติปฏิบัติ คือปฏิบัติไปตามที่เรียนรู้ ก็แบ่งได้เป็นสามอีก คือศีลสมาธิปัญญา กล่าวมาแล้วข้างต้นว่าปฏิบัตินั่นแปลว่าไป ตามตัวหนังสือก็แปลว่าไป ถ้าไปเฉพาะไปซ้ำไปปฏิแปลว่าเฉพาะบัตรนี่แปลว่าไป หรือถึง ไปเฉพาะก็หมายความว่า เฉพาะสิ่งที่มีประโยชน์หรือจะช่วยให้รอดได้การปฏิบัติโดยเนื้อแท้หมายถึงการไปสู่สิ่งที่จะช่วยให้รอดได้ ส่วนที่เป็นศีล นั่นเป็นเบื้องต้น เพื่อจะหยุดความวุ่นวายต่างๆเสียก่อน แล้วก็ถึงส่วนที่เป็นสมาธิ นี่จิตตั้งมั่นแน่วแน่รวมกำลัง แล้วก็มาถึงส่วนที่ปัญญาคือรู้แจ้ง ส่วนปฏิบัตินี่ แจกได้เป็นศีลสมาธิปัญญา สามอย่างด้วยกัน ถ้าจะแจกให้มากออกไปกว่านั้นก็ได้ แล้วมันก็รวมอยู่ในคำว่าศีลสมาธิปัญญานั่นเอง เช่น อริยมรรคมีองค์แปดแจกออกไปถึงแปด แต่แล้วแปดนั่นก็สรุปได้เป็นสามคือศีลสมาธิปัญญา นั่นเป็นถือจึงถือเป็นหลักได้ว่าถ้าเรื่องปฏิบัติแล้วมันก็คือศีลสมาธิปัญญา ทีนี้ก็มาถึงปฏิเวท ตามหลักที่ใช้กันอยู่ทั่วๆไปก็ใช้คำว่ามรรคผลนิพพาน มรรคผลนิพพาน เมื่อปฏิบัติถึงที่สุดแห่งการปฏิบัติ มันก็ออกมาเป็นผล แต่เรียกว่ามรรคเสียก่อน คือมันถึงขนาดที่จะทำให้เกิดผลโดยแน่นอน เปรียบเหมือนกับต้นไม้ต้องมีดอกเสียก่อน แล้วจึงจะออกเป็นผลออกมา คำว่ามรรคจึงเหมือนกับการมีดอก คำว่าผลจึงหมายเหมือนกับการมีลูก นี่คำว่านิพพานหมายถึงสุกงอมกินได้ นี่มรรคผลนิพพาน มีลักษณะอาการอย่างนี้ นี่เป็นหลักใหญ่ทั่วไป ครอบงำข้อความทั้งหมด ในพระพุทธศาสนาไว้ <coughs> ด้วยคำสามคำนี้ คือถ้ากล่าวให้กว้างถึงที่สุดก็ว่าปริยัติปฏิบัติปฏิเวท <coughs> แต่ส่วนที่สำคัญนั้นมันอยู่ที่ปฏิบัติ ขอให้มองด้วยเห็นชัดลงไปว่า มันจะมีถึงสามอย่างคือปริยัติปฏิบัติปฏิเวทแต่ตัวสำคัญที่จะช่วยสำเร็จประโยชน์ได้นั้นมันอยู่ที่ตัวปฏิบัติ ถ้าปฏิบัติได้แล้วมันก็ได้ เมื่อปฏิบัติแล้วมันย่อมจะได้ผลโดยสมควรแก่การปฏิบัติ นี่ความรู้ มันก็ไม่ยังไม่สำเร็จประโยชน์มันต้องปฏิบัติให้ความรู้ต้องกลายเป็นการปฏิบัติ การปฏิบัตินั้นต้องได้ผลแห่งการปฏิบัติถ้าไม่ได้ผลแห่งการปฏิบัติก็ไม่ได้รับประโยชน์อะไร เอาเป็นเห็นได้ว่า เรื่องสำคัญมันอยู่ที่ การปฏิบัติ เรื่องทั้งหมดมันสำคัญอยู่ที่การปฏิบัติ ข้อนี้เราจะ มองให้กว้างออกไป ไกลออกไปทั้งหมดที่เราจะมองได้ ก็จะพบว่าชีวิตทั้งหมดทั้งสิ้นชีวิตทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นนี่มันเป็นการไปไป มันไม่ได้อยู่ที่ โดยส่วนบุคคลแท้ๆแต่ละคนก็ไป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  ตั้งแต่เกิดจากท้องมารดาออกมามันก็ไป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  นี่ก็เรียกว่าชีวิตเป็นการไป ทีนี้ถ้าจะดูโดยกว้าง ขวางทั้งหมดทั้งสิ้น เป็นชีวิต ของชีวิตทั้งหมด คือวิวัฒนาการของสิ่งที่มีชีวิต ก็จะได้เห็นว่าชีวิตมันตั้งต้นขึ้นมา อย่างเล็กน้อยที่สุดแล้วมันก็เจริญไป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 จนเป็นชีวิตที่สูงสุด อย่างที่ใน วิชา วิทยาศาสตร์เรื่องชีววิทยา กล่าวไว้ เป็นใจความพอสรุปได้ว่ามันตั้งต้นเป็นชีวิตเซลล์เดียว ถ้าจะดูตาดูด้วยตาไม่เห็น นี่มันก็เป็นหลายเซลล์จนกระทั่งเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นหน่วยขึ้นมา มาเป็นชีวิตชนิดที่เป็นสัตว์และชีวิตชนิดที่เป็นพืช เป็นพฤกษ์พฤกษพฤกษาชาติ แล้วทั้งสองอย่างก็เจริญงอกงามแข่งกันไปแข่งกันไปพฤกษาชาติก็เจริญงอกงามจนมามีพฤกษาชาติ ในระดับสูงสุดอย่างทุกวันนี้ในส่วนสัตว์ที่เป็นสัตว์ก็เจริญงอกงามขึ้นมา จนมาเป็นสัตว์สูงสุดอย่างมนุษย์นี้ นี่ว่า ชีวิตนั่นมันเป็นการไป ที่มันไม่ได้หยุดนิ่งเลย เป็นการไปอยู่ตลอดเวลา